โอ้ นี่ได้เขียงปูคำอยู่
โอ้ คนมักขี้เนาะ เล่นขี้เนาะ เอ้ย ตำแหน่งดีๆ บ่เอาแหม คนมักเล่นขี้
อ๋อ พอแล้ว พอแล้ว เอามาถิ่มลงนี่ เอาปลาตัวนั้นมา
ไข่หลังก็มาหลาย
มันก็สองไข่ตัว
มีสองอัน ไข่หลัง
มันก็เป็นอย่างสิ
ป๊าด ผู้ใดกันสั่นนี่ ปะโต ปะโต หน้าชุดไหม เฮ็ดอิหยังครับนี่
เฮ็ดไข่หลังครับ แนวที่ผมเฮ็ดบ่เป็นครับ
ลือบอก
เขาเจ้าก็เฮ็ดง่ายเลย
คนละ
อยู่ร้าน
เหยียบสาธุบุญแล้วล่ะ
ครับ บ่ยากครับ
โอ้ย สุดเท่านั้น ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมเลย
จักหน่อยนะ
มันก็สิโดนเติบตัว มันจังลอยลง ลอยลง
จอย แม่นบ่
ตอนนั้นตัว
หัวมันจะใส่
ท่านก็ขาดได้เมียง
งัวเรา
หนังกับความ
งัวเจ้าของสถานที่
ท่านก็ขาดได้เดียวมึง
ไม่เอามาดำมาเฮ็ด
มันกินเสียก มันกินเสียก
หอมๆ แซ่บๆ จ้ะ
ขาดแล้วมั้ง
ให้มันดึงลงไป
ไขมันเขาไปอุดหมดนะ
ดึงไป เอา นี่จับ
บัดไม่ใช่กวางเฮ็ดคือบ่ยากปานนี้อยู่วะ
ก็ถูกต้อง
บ่เปิดนี่
ถูกต้อง
กดใส่อีกท่าน
ถึงเปาะ
คือไทยทำ
ถึงเปาะ
เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิโทษของผมเป็น
บ่มี
โอ้ย ก็ต้องพูดตาแดง